สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็สิพามาเบิ่งบรรยากาศ อันร่มรื่นนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ เป็นธรรมชาติครับ แถววัน พอดีผมมากินกาแฟอยู่ปั๊มน้ำมันเนาะครับบรรยากาศมันน่ามานั่งมาอย่างครับ ก็สิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าบรรยากาศมันเป็นจั่งใดงามบ่ครับพี่น้อง นี่แหละครับรถปลูกโอ คู่มือนี่นะครับ นี่ครับสิมาแนะนำต้นต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับ พี่น้องบางคนอาจสิฮู้นะครับ อันนี้คือต้นหยังพี่น้องฮู้จักบ่ครับผม นี่ดอกครับ แต่บางคนอาจสิฮู้แล้วนะ บางคนอาจสิบ่เคยฮู้จักว่า นี่คือต้น ต้นสาระนะครับพี่น้อง ต้นสาระที่อยู่ใน ประเทศอินเดียนะครับพี่น้อง เป็นต้นที่พระพุทธเจ้า อันปรินิพพานใต้ต้นนี้แหละครับพี่น้อง เรียกว่าต้นสาระ ดอกสาระ มันจะมีดอกอยู่ครับ ก็ สิสวยงามนะครับพี่น้อง บรรยากาศวิวทิวทัศน์นะครับ นี่ครับ อันนี้ดอก ที่เห็นอยู่นี่ ดอกลันทมครับพี่น้อง หรือทุกมือนี่ว่า ดอกลีลาวดีนะครับ เปลี่ยนจาก แตะกอนก็ใส่เสื้อนั่นนะครับ ดอกดอกงามขนาดครับพี่น้อง เห็นไหมครับ นี่แหละครับ ความสวยงามของดอกนะครับ นะครับผม บรรยากาศน่านั่งบ่ครับพี่น้อง แต่อันนี้มันเป็น นั่นคือ นี่แหละครับ บรรยากาศ อยู่สวน หย่อมของ ร้านกาแฟนะครับผม ก็ สิมา อันนี้ก็จะเป็นต้นสาระคูครับพี่น้อง ผม ก็ นี่ครับ ต้นไม้ พี่น้องมาเบิ่งกล้วยไม้กำลังออกแล้วครับพี่น้อง อันนี้เป็น เป็นกล้วยไม้ เป็นกล้วยไม้ป่านะพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง ดอกกำลัง งามครับ คือเป็น พันธุ์บ่แน่ใจว่าพันธุ์หยัง ที่นี่ครับ ดอกกำลังงามนะครับพี่น้อง คือเบิ่งแล้วมันก็ เห็นบ่ครับ สวยงามขนาดครับพี่น้อง นี่ครับหลามัน ก็ สิให้เบิ่งบรรยากาศหลายๆหลายๆหม่องนะครับ นี่ครับ อะไรนะครับผม บรรยากาศเป็นตะนางเป็นตะมวนอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้จะเป็นดอก ไม้ชนิดหนึ่งครับ จักเพิ่นเอิ้นดอกหยังนะครับพี่น้อง ปลูกตกแต่งก็งามอยู่ ครับผม นี่แหละครับ บรรยากาศโดยรอบๆสวนแถวนี้ครับ ร่มรื่นขนาดครับพี่น้อง ก็สิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ ว่าร้านที่ผมมักมากินว่า ว่าเป็นจั่งใดนะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ นี่นะครับเนาะ ก็ บริเวณก็สิกว้างขวางอยู่จักหน่อยนะครับ นี่ครับ แต่อันนี้เขาเอิ้นหมากอิหยังผมก็บ่แน่ใจนะครับ แต่ก็สิมาถ่ายให้เบิ่งว่า นี่แหละครับผม เนี่ย ลูกมันนะครับ จักเพิ่นเอิ้นหน่วยหยังครับ โอเคเนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ด้วยครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการเฮ็ดวิดีโอเทื่อต่อไปนะครับ ครับ สวัสดีครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ